สวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE นะโอ้โหคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับนะคลิปนี้ นะครับต้องออกตัวก่อนนะครับ ผมไม่ใช่มือเบสอะไรนะครับนะก็เป็นมือกีตาร์นะครับ แต่ก็เล่นแบบว่าเล่นเบสพอได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับIR นะครับทั้งหมดเลยว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ เป็นเสียงอย่างไรบ้างกันนะครับ อันนี้ก็ต่อเบสนะครับหัวตัดเลยนะครับตัวนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ซูโม่เบสเบนเทนด้วยนะครับ ใครจะซื้อขายกะเพราก็อุดหนุนเบสเขาได้เลย แล้วก็วันนี้น้องชายส่งมาให้ setup นะครับ ก็คือจับ IR ยัดเข้าไปทั้งหมดนะครับน่าจะ 8 ช่องนะ IR ของอันนี้ นะครับ 8 ช่องเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็มี เสียงอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเนี่ยเป็น แอมนะครับผมก็ เป็นแอมจำลองนะครับ <coughs> 8x10 นะครับ 8x10 ก็จะแบบว่า ก็หึมหน่อย นะครับก็จะกระหึ่มเลื่อมล่ำหน่อย เอางี้เดี๋ยวผมลองให้เกิดความแตกต่างหน่อยดีกว่านะ เอาแบบไม่มี IR อันนี้ไม่มี IR ยังอันนี้ยังไม่ได้ใส่ IR นะ เป็นหัวแอมเดิมแต่ไม่ได้ใส่ IR เสียงมันได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่ามันจะแบบว่าไม่พุ่งแล้วก็ไม่สว่างนะครับนะอ่ะโอเค เดี๋ยวพอเราใส่IR เข้าไปนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงดูนะครับ เวลาเราใส่ IR เข้าไปมันจะก็เป็น มันก็จะกระหึ่มกระหึ่มเลื่อมล่ำแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะใส่พวก reverb เข้าไปได้ด้วยนะครับ reverb ของ เบสนะครับ คือผมก็ทำไว้หลายเสียงหลายแนวนะ บางทีมันก็จะ เรียกได้ว่ามันจะ มีความทุ้มมีความแหลมแต่ละอันไม่เท่ากัน เพราะว่าผมทำไว้ให้ลูกค้าเลือก นี่ก็เหมาะเพลงแบบ นะครับก็เพลงทั่วไปเพลงตลาดอะไรพวกนี้นะก็มีนะครับต่อมาเป็น นะครับก็จะอีกแนวนึงหน่อย อันนี้ก็จะอีก IR หนึ่ง ก็จะแตกต่างกับตรงไมค์ที่เจาะด้วยนะครับอันนี้เป็น57 57ก็จะมีเสียงแหลมเข้ามาหน่อย เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือออกมิกเซอร์ก็เป็นแบบนี้เลย นะครับถ้าใช้มือดีดปกติมันก็จะเป็นแบบ นิ่มๆหน่อย นะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับนะพอเล่นได้ <laughs> นะครับไม่ได้เป็นมือเบสแต่ว่าก็พอแบบชอบเสียงเบสอยู่ อันนี้ก็จะเป็น IR แบบว่า IR ที่1เลยนะครับ 8x10 นะครับแต่ว่าหัวแอมจะเป็นอันที่9ก็เอาไว้เล่นแบบว่าเพลง หรือว่าเป็นพวกสแลป นะครับใครสแลปเก่งๆก็สอนผมด้วยนะครับอันนี้ผมพอเล่นได้เฉยๆครับ คือพอเล่นแค่รีวิวเฉยๆประมาณนั้นนะไม่ได้เป็นมือเบสต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวบางคนจะดราม่า <laughs> ไอ้นี่เล่นมั่วเพียงใช่ครับผมเล่นมั่วครับ <laughs> คือว่าก็พอแบบฟังออกนะพอคำๆได้แต่ว่าไม่ได้เป็นมือเบสเทพๆเนี่ย นี่จะเป็นIR ที่3ก็คือพวกEBS 4x10 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะออกแบบแนวแบบกระชับกระชับหน่อยนะครับ นะครับผมก็ตั้งไว้หลายอันอยู่นะครับต่อมา IR ที่4นะครับ <coughs> นะครับขออภัย เป็นของ Hage นะครับ Hage ฮาเก้ก็จะแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับนะ ประมาณนั้นเลยเนาะ ต่อมาเป็น CT นะครับ CT ของ CT เบสเยอะๆหน่อย ใครชอบแบบ ชอบโลแบบหนักๆเยอะๆก็นี่เลยครับ IR ตัวนี้เลย CT Electronic ตอนนี้ผมใช้ปิ๊กดีด <coughs> นะครับ มันก็จะออกประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะ ต่อมานะครับเป็น IR ของอะไรเอ่ย Ampress นะครับ อ่านว่าอะไรอะ อะไรอะ เฮอร์แซงอะไรสักอย่าง มันก็จะแบบว่าเป็นอีกแนวหนึ่งครับ ส่วน preset ที่3เนี่ยนะครับผมก็ จะเป็นแบบว่า เป็นล็อกๆหน่อยนะครับ เอาไว้เล่นแบบพวก Silly Fools อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบว่าแนวแบบ slap อะไรประมาณนั้น ก็จะไม่มีแบบว่าเสียงแหลมๆหน่อย นะครับ มันก็จะมีแบบเสียงแหลมๆติดเฟส นะครับ เวลาใช้ปิกเดทนี่ก็จะแบบว่า อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ถ้าเป็นของพวก Silly Fools นี่ก็จะเป็นElectro Voice นะครับใน EVM นะครับ ประมาณนี้ นะครับมันก็มีหลากหลาย อันนะครับ ก็เราสามารถที่จะ ปรับ EQ นะครับเพิ่มพวกเบส กลางแหลมได้อีก ลองเพิ่มเสียงกลางขึ้นมา โอ้โหนะครับมันก็ จะเป็นอีกรูปแบบนึงเลยนะครับ ส่วนอันที่4นะครับก็ เป็นIR นะครับที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้แหละนะครับแต่ว่าก็จะเปลี่ยนหัวแอม นะครับเป็นหัวแอมใหม่ นะครับหัวแอมใช้หัวแอมในเครื่องก็ได้ หรือจะเป็นหัวแอมใหม่ที่ผมลงให้ใหม่ก็ได้ อันนี้ฟังแบบมี IR แต่ถ้าฟังแบบไม่มี IR จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับเวลาเราไม่ใส่ IR เนี่ยมันก็จะไม่พุ่งเท่าไหร่นะอันนี้ใส่ IR มันก็หึมลืมลั่งเลยนะครับลำโพงแทบแตก <laughs> เห็นไหมครับ โอเคต่อ มาก็เป็น แอมเดิมแต่ว่าเปลี่ยน IR ใหม่นะครับ มันจะไม่แหลมมาก นะครับก็แล้วแต่สไตล์นะครับคือตั้งไว้ให้หลายๆแนวนะครับ ก็เอาไว้เล่นได้เลย ตั้งไว้ทั้งหมด36 preset เลยนะครับก็คือคุณเอาไปลงเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณได้เสียง แบบนี้แล้วก็เล่นได้เลย แน่นๆเลย นะครับ ก็เป็นอีกหลายๆแบบ นะครับ เวลามี IR มันจะแบบบุ้มมีพลังนะครับ ก็จัดได้นะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ไฟล์เสียงแบบนี้แล้วก็ IR ทั้งหมดเลยนะครับ เพียง 999 บาท ทักแชทมาได้นะครับ อันนี้ก็คือรีวิวให้ดูคร่าวๆนะ โอ้โห มีเยอะมากๆ 36 เสียงนะครับ นะครับ ก็พอเล่นนะครับ วันนี้กำลังฝึกนะครับ ฝึกไม่กี่วันเองก็อัดกันแล้วนะครับ <laughs> นะครับ ผมไม่ได้เล่นเบสนะครับ <coughs> เล่นแต่แบบว่า กีตาร์โซโล่อย่างเดียวนะ อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะ โอเค ใครอยากได้ก็มาจัดกันได้ ทักแชท แอดไลน์มาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0831655688 จัดไปครับผม